มาบัดนี้ฝนแล้งเขาแห้งตายป่าถูกทำลายต้นไม้ถูกโค่นลงพื้นดินแยกแตกเป็นผุยผงน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลายน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลายมองทุ่งนาข้าวกล้าก็แห้งตายวัวควายหายล้มตายแทบหมดสิ้นหมู่ชาวนาน้ำตาต้องไหลรินประเทศเป็นหนี้สินเพราะป่าถูกทำลายประเทศเป็นหนี้
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ที่วันนี้มาในมาดของหนุ่มภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ เริ่มต้นช่วงนี้นะครับ ในหลายพื้นที่กำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก นอกจากขาดน้ำทำการเกษตรแล้วนะครับ ก็ยังขาดแคลนทั้งน้ำดื่มน้ำใช้ เนื่องจากว่าแหล่งน้ำธรรมชาติแห้งขอด ส่งผลให้การผลิตน้ำประปาในหมู่บ้านได้รับผลกระทบตามไปด้วยครับ ชาวบ้านดอนกลางหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองครกครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างพากันเข็นรถบรรทุกโอ่งเพื่อไปเข้าคิวตักน้ำจากบ่อน้ำที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อนำมาใช้อุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นบ่อน้ำแห่งเดียวของหมู่บ้าน แต่เนื่องจากน้ำในบ่อเป็นแบบน้ำซึม พอตักน้ำไปได้ประมาณ สองถึงสาม โอ่งก็จะแห้งขอดเหมือนเดิม ต้องรออีกเป็นชั่วโมงครับถึงจะตักน้ำได้อีกครั้ง ชาวบ้านดอนกลางซึ่งมีประมาณ หนึ่งพัน คน ต้องทนลำบากอย่างนี้มาร่วมหนึ่งเดือนแล้วล่ะครับ หลังน้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหล เนื่องจากหนองปิงซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาแห้งขอดลง ส่วนที่จังหวัดยโสธรนะครับ น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติก็ได้แห้งขอดลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะแม่น้ำชี น้ำแห้งขอดเป็นช่วงๆ อย่างที่บริเวณด้านหลังวัดบ้านคุยตับเต่า ตำบลขุมเงิน อำเภอเมืองยโสธร น้ำแห้งจนเหลือแต่พื้นทรายเป็นบริเวณกว้างตอนนี้ครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวแม่น้ำชีต่างก็เป็นกังวล เพราะเกรงว่าจะไม่มีน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาใช้ เพราะจุดที่ตั้งเครื่องสูบน้ำทำประปานะครับ หลังวัดคุยตับเต่าตอนนี้มีระดับน้ำเพียง สอง เมตรเท่านั้นขณะที่ไร่ชะอมของเกษตรกรในพื้นที่หมู่ สาม ตำบลโพรังนก อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งมีกว่า สามร้อย ไร่ครับ ขณะนี้พบว่ามีต้นชะอมเริ่มยืนต้นตายบ้างแล้ว ทั้งที่เป็นพืชที่ทนแล้ง ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันต่อท่อเดินสายสูบน้ำ จากบ่อทรายร้างที่เลิกกิจการไปแล้ว มาลงในคลองน้ำทิ้งของชลประทานครับ แล้วก็สูบต่อลงในคลองที่ชาวบ้านใช้ทำการเกษตร รวมระยะทางก็ยาวกว่า สี่ กิโลเมตร เพื่อนำน้ำมาหล่อเลี้ยงต้นชะอมในเบื้องต้นไปก่อน แต่เจ้าของไร่ชะอมก็ยังมีความกังวลนะครับ ว่าในอนาคตจะไม่มีน้ำ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลโดยเร่งด่วนครับ ส่วนสถานการณ์ช้างป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ยังน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีชาวบ้านบางคนเนี่ยฝ่าฝืนจุดประทัดยักษ์ไล่ช้างทำให้ช้างป่าแตกโขลงครับแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาบุกกินทำลายไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านจนได้รับความเสียหายครับ โขลงช้างจำนวนกว่าหนึ่งร้อยตัวครับจากเขาอ่างรือในแต่โขลงกระจัดกระจายออกหากินในพื้นที่เขาตะแบกหลังหมู่บ้านบ่อมะเดื่อและเขาไผ่รอยต่อเขาป่ายายไทยครับจากนั้นก็จะกลับเข้ามารวมตัวหลบซ่อนในป่าเกาะกลางหมู่บ้านพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีซึ่งโขลงช้างกลุ่มนี้ได้บุกเข้าไปกินมันสำปะหลังในไร่ของนายประสิทธิ์แซ่ลีชาวตำบลพวาจนได้รับความเสียหายกว่าสิบไร่จึงเกณฑ์สมาชิกในครอบครัวเร่งเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังที่ยังหลงเหลือเพื่อนำไปขายให้กับโรงงานแปรรูปครับเพราะเกรงว่าโขลงช้างจะย้อนกลับมาหากินอีกส่วนสาเหตุที่ทำให้ช้างป่าแตกโขลงเพราะยังมีชาวบ้านบางคนครับฝืนคำเตือนจุดประทัดยักษ์ไล่ช้างจึงรีบประสานงานทหารและป่าไม้ตลอดจนเจ้าหน้าที่ชุดดูแลช้างป่าเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ชั่วคราวครับจนกว่าโขลงช้างป่าจะออกจากหมู่บ้านไปนายอรุณนัทโคหัวหน้าชุดดูแลช้างป่าก็เปิดเผยครับว่าเบื้องต้นได้สนธิกำลังร่วมกับทหารและป่าไม้ผลัดเวรยามกระจายกำลังออกตรวจตรารักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากทางจังหวัดได้ประกาศให้พื้นที่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวเป็นพื้นที่ภัยพิบัติช้างป่าแล้วล่ะครับ เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเพราะว่าตอนนี้เทศกาลขึ้นเขาคิชกูฏเพื่อนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงครับกลับมาแล้วโดยเปิดให้ประชาชนขึ้นนมัสการได้วันนี้เป็นวันแรกล่ะครับ โดยในวันนี้นะครับมีประชาชนรวมทั้งนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางขึ้นเขาคิชกูฏในพื้นที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากทางจังหวัดได้จัดพิธีบวงสรวงปิดป่าเปิดเขาไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศก็ยังมีคนไม่พลุกพล่านมากนักแต่หลังจากนี้ครับคาดว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนแน่นทางเดินขึ้นเขาเพราะเชื่อกันว่าการได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชกูฏเปรียบได้กับการได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดาที่ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่จึงทำให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับผู้ที่เดินทางมาขึ้นเขาคิชกูฏนะครับก็ต้องมีศรัทธาและมีความตั้งใจแรงกล้าเพราะในสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเดินตั้งแต่เชิงเขาขึ้นไปถึงยอดเขาแม้ว่าในหลายปีมานี้ครับเขาจะมีการจัดรถยนต์บริการรับส่งขึ้นลงเขาแต่ก็ยังมีจุดที่จะต้องเดินต่อไปอีกเกือบครึ่งทางเพื่อที่จะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ตั้งอยู่บนหน้าผาซึ่งถือเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์โดยรอยพระพุทธบาทมีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สอง เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าสิบ เมตร นับเป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ ถูกค้นพบในราวปีพุทธศักราช สองพันส สามร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่าเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีก่อน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อเขียนหรือพระครูธรรมสรคุณครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดกระทิงและอดีตเจ้าคณะอำเภอมะขามที่มรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านได้บุกเบิกทางขึ้นและนำรถยนต์ขึ้นเขาเป็นครั้งแรกและก็ค่อยๆพัฒนาเส้นทางขึ้นเขาให้ดีขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนอกจากการไปที่นั่นนะครับจะได้นมัสการรอยพระพุทธบาทแล้วผู้ที่ขึ้นเขาคิชกูฏก็ยังจะได้ชื่นชมธรรมชาติอันสวยงามพร้อมกับได้สูดอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขาอีกด้วยโดยเฉพาะในช่วงเช้าๆอากาศก็จะดีมากๆเลยล่ะครับซึ่งประชาชนสามารถขึ้นเขาคิชกูฏได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา หกสิบ วันหรือว่า สาม เดือนครับนั่นก็คือจะไปสิ้นสุดเอาช่วงเดือนมีนาคมโดยที่ผ่านมานะครับมีสถิติจำนวนนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวไปขึ้นบนเขามากที่สุดกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนเลยล่ะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโอกาสเสด็จร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบหก ตอนดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์สุขสันต์ปีใหม่โดยจะทรงร่วมขับร้องเพลงกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยบทเพลงอันหลากหลาย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
นอกจากนี้ยังพบกับศิลปินชื่อดังชมพูฟุตตี้เจ้าของบทเพลงคนข้างเคียง พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่พวกมันอยู่รอบๆตัวเรา และมันกำลังหิว ฆ่าปีศาจที่กำลังดูดพลังของคุณ เอาพลังของพวกมันออกไป คุณรู้ไหมว่าพลังงานที่เสียไปกับการเสียบปลั๊กเครื่องชาร์จโทรศัพท์มือถือ แปดสิบ ล้านเครื่องทิ้งไว้ทั้งคืน มากเพียงพอจะทำให้เมืองเชียงใหม่ในประเทศไทยมีพลังงานใช้ได้ตลอดทั้งวัน คิดก่อนที่คุณจะเสียบปลั๊ก
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับที่วันนี้มาในมาดของหนุ่มภาคกลางลุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาถึงช่วงเสียงชาวบ้านในวันนี้นะครับจะพาไปดูหัวอกแม่ค้าขายข้าวมันไก่หลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่าเลือดไก่ที่ใส่ในข้าวมันไก่นั้นมีเชื้ออหิวาเทียมแต่เจ้าของร้านข้าวมันไก่ที่จังหวัดชัยนาทเขาก็ยืนยันครับว่ายังไม่ได้รับผลกระทบแต่ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างความเข้าใจกับผู้บริโภคก่อนจะยืดเยื้อจนสร้างความเสียหายขึ้นได้ในอนาคตครับ ประชาชนยังคงมาอุดหนุนข้าวมันไก่ครับที่ขายอยู่ที่บริเวณโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมตัวเมืองชัยนาทมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการตามปกติหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะครับว่าพบเชื้ออหิวาเทียมในเลือดไก่นางสาวศิวินียั่งยืนสิริเจ้าของร้านเปิดเผยครับว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวพบเชื้ออหิวาเทียมในเลือดไก่ทางร้านยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดเพราะยังมีลูกค้ามาอุดหนุนตามปกติและก็สั่งเลือดไก่ตามปกติอีกด้วยส่วนยอดขายก็ยังคงอยู่เท่าเดิมครับคือวันละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย จานต่อวัน
เขาเจอเรื่องไข้หวัดนกมาก่อนปีครั้งแรกเลย ซึ่งคนก็ก็มีผลกระทบเหมือนกัน อย่างพี่ชายคือเจ๊งไปเลย แต่พอแต่พอเราทอดไก่เราอะไรไปไปไปแจกคือแบบสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยเขาก็มั่นใจคือของมันทำสุกหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ขายขายดีเหมือนเดิม
ตรวจสอบร้านจำหน่ายไก่สดภายในตลาดภาษีซุงครับปรากฏยอดขายไก่สดยังไม่ได้รับผลกระทบเช่นกันโดยนางมาลีเจ้าของร้านก็เปิดเผยครับว่ายอดขายยังคงเป็นปกติจะมีบ้างในกลุ่มลูกค้าร้านอาหารของโรงเรียนครับจะงดสั่งเลือดไก่ไปปรุงอาหารซึ่งเป็นการรับนโยบายจากผู้บริหารที่เพิ่มมาตรการป้องกันตามกระแสข่าวแต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับยังไม่กระทบยอดรวมของร้านที่มียอดจำหน่ายไก่สดวันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวแต่อย่างใดเลยล่ะครับ ช่วงนี้ครับจะพาไปท้าลองร้านบัวลอยแหกโค้งที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างครับตอนนี้เขากำลังโด่งดังในอินเทอร์เน็ตและก็ถือเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับชาวจังหวัดราชบุรีเลยล่ะครับแต่ว่าจะหวาดเสียวท้าทายสมชื่อขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ ที่บอกว่าบัวลอยแหกโค้งนะครับก็เพราะว่าร้านร้านนี้ตั้งขายอยู่บริเวณทางโค้งพอดิบพอดีเลยล่ะครับใครเนี่ยอยากไปชิมก็ต้องไปที่ทางโค้งก่อนถึงวัดคริสต์กมเก้าทางไปอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีครับเจ้าของร้านเขาได้นำแผ่นหินขัดมาวางเป็นที่นั่งและก็ใช้ราวแผงเหล็กกั้นทางโค้งเป็นพนักพิงเพื่อไว้ให้ลูกค้าที่มาอุดหนุนเนี่ยได้นั่งทานกันครับ ร้านบัวลอยแหกโค้งถือว่าเป็นร้านยอดฮิตของคนทุกเพศทุกวัยเลยล่ะครับ และก็โด่งดังมาก เนื่องจากว่ามีลูกค้ามานั่งกินที่ร้านแห่งนี้ แล้วนำไปโพสต์บนสังคมออนไลน์ แล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันไปครับ ก็ส่งผลให้คนทั่วไปเนี่ยอยากจะลองมานั่งชิมกันบ้าง เพราะระหว่างนั่งกินก็จะมีความรู้สึกลุ้นระทึกตื่นเต้น เพราะจะมีรถขับอยู่ริมถนนตลอดเวลา ส่วนเรื่องของรสชาตินะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะครับ เพราะว่าเขามีสูตรโบราณ โดยนางทองสุขเรือนเพชร หรือว่าเจ๊ปลาเจ้าของร้านบัวลอยแหกโค้งบอกครับว่ารสชาติที่หวานมันมาจากน้ำตาลมะพร้าวจากสวน โดยเปิดขายบัวลอยเนี่ยมาได้ หก ปีแล้วล่ะครับ จะขายในช่วงหน้าหนาวของทุกปี สาเหตุที่มาขายตรงช่วงทางโค้งนี้ เนื่องจากว่าไม่มีที่อื่นขายครับ ก็จึงมาขายตรงนี้ครับ และที่ตรงนี้ก็อยู่ปากทางเข้าบ้านพอดิบพอดี เจ๊ปลายอมรับนะครับว่าช่วงแรกที่ขายอยู่ตรงนี้ก็กลัวๆบ้าง แต่ว่าเพราะว่ารถมันวิ่งเร็วก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาสินะครับ แต่ว่าด้วยความที่เจ๊ปลาขายมานานครับ ก็เลยเกิดความเคยชินครับ ช่วงนี้นะครับยังคงมีข่าวอื่นที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกครับกับ สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนายพรชัยสังวรเจตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานวันรณรงค์การปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้เพื่อการบริโภคในครัวเรือนเกษตรวิถีเมืองภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยส่งเสริมให้ความรู้เทคนิคการปลูกพืชผักสวนครัวแก่ประชาชนพร้อมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ นายสุววงศ์กิติพัฒน์พิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผาบ้านหัวน้ำแม่สะกึดตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมุ่งเน้นให้เยาวชนในพื้นที่เรียนรู้และมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพื่อลดปัญหาควันไฟในช่วงหน้าแล้งอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนก่อนขยายไปยังพื้นที่อื่นต่อไป คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดและสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีเปิดอบรมส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางซึ่งมีนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดอบรมณวัดสำราญตำบลโพเก้าต้นเพื่อให้สมาชิกหมู่บ้านศีลห้าในอำเภอเมืองและอำเภอท่าวุ้งจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนเข้าอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตามแนวทางศีลห้าโดยใช้หลักเบญจศีลและเบญจธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นายสุภชัยชัยหงษ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดศรีสะเกษเปิดการประชุมเจ้าหน้าที่พัสดุซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสองร้อยห้าสิบคนเพื่อชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติการจัดทำข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายด้านการจัดซื้อจัดจ้างในระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และให้บุคคลหรือนิติบุคคลที่เป็นคู่สัญญาแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายของโครงการต่อกรมสรรพากรเพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษปลอดจากการทุจริต นายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานมอบเงินสนับสนุนและชุดวอร์มแก่คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก เชียงรายเกมหลังจากนักกีฬาดังกล่าวผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดและระดับเขตเพื่อไปแข่งขันกีฬาระดับประเทศโดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นนักกีฬาชาย หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน หญิง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ในการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชนิดกีฬา
มาถึงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับจะพาไปชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวอย่างดอกทิวลิปนับหมื่นดอกที่ว่าไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือหรือว่าต่างประเทศนะครับเพราะว่าที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรีเขาได้นำดอกไม้เมืองหนาวให้คนรักธรรมชาติได้ชื่นชมกับผลงานของนักวิชาการไทยไปติดตามพร้อมกันได้กับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
วันนี้เราได้พามาดูดอกทิวลิปที่หลากหลายสายพันธุ์ตระการตาณสวนสวรรค์สุพรรณบุรีในบริเวณสวนพฤกษาสวรรค์นะคะในเทศกาลมหัศจรรย์ทิวลิปบานสุพรรณบุรีในบริเวณนี้ทั้งหมดในพื้นที่สามงานด้วยกันจะมีดอกทิวลิปทั้งหมด หนึ่งหมื่น ดอกที่บานพร้อมกันมีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์มีตั้งแต่สีขาวสีชมพูสีแดงสีส้มและสีชมพูอ่อนนะคะนักท่องเที่ยวสามารถมาเยี่ยมชมดอกทิวลิปที่หลากหลายสายพันธุ์ได้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมและที่ไฮไลท์ของเราก็คือว่าในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้ทิวลิปจะบานพร้อมกันนับหมื่นดอกให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันสามารถพาครอบครัวลูกหลานหรือคู่รักมาเยี่ยมชมที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรีเราได้นะคะสำหรับในสวนของเรานะคะจะมีพันไม้งามหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งจัดในเทศกาลของมหัศจรรย์ทิวลิปบานสุพรรณบุรีจะมีพันไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ได้แก่ดอกเบญจมาศคริสต์มาสสีแดงงามอร่ามนะคะแล้วก็ยังมีไวท์คริสต์มาสรวมทั้งดอกบิโกเนียซึ่งมีหลากหลายสีตั้งแต่สีแดงสีชมพูสีขาวและยังมีบิโกเนียชนิดที่อยู่กลางแจ้งและในร่มให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมกัน
ก็ประทับใจค่ะเพราะชอบดอกทิวลิปอยู่แล้วไม่ต้องเดินทางไกลนะคะแบบมาสุพรรณก็ได้เห็นดอกทิวลิป
ดีไม่ต้องไปดูไกลถึงเมืองนอก ก็ประทับใจดอกไม้เยอะดีค่ะ อากาศดีด้วยวันนี้ฝนตก
นอกจากนี้ยังช่วงปลายเดือนของเราจะมีดอกไฮยาซินซึ่งเป็นไฮไลท์ของศูนย์เราที่จะพาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันในช่วงปลายเดือนมกราจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งไฮยาซินปีนี้เป็นปีแรกมาชมมหัศจรรย์ทิวลิปบานสุพรรณบุรีพบกับพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า หนึ่งหมื่น ดอกหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์ห้าสีด้วยกัน งานมหัศจรรย์ทิวลิปบานสุพรรณบุรีจะมีให้ชมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ
อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับสวนสวรรค์สุพรรณบุรีครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับช่วงนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราครับเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับ และในวันนี้นะครับเราจะลากันไปด้วยภาพกิจกรรมแอวเวียงป้อพ่อรถถีบไหว้พระเก้าวัดชมอนุสรณ์รอยพระบาทแห่งแรกแผ่นดินน่านซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของการจัดงานรถถีบสยามครั้งที่หนึ่งครับเพื่อให้ชาวจังหวัดน่านได้เปลี่ยนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับรถจักรยานและก็ส่งเสริมให้ประชาชนหันมาสนใจการออกกำลังกายโดยการปั่นรถจักรยานให้มากขึ้นครับส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงที่มาในลุคของหนุ่มภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยาคนนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเองเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝัน
สวัสดีครับ ผมโดมปกรณ์ลำครับ วันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆ คนเลยนะครับ มาร่วมทำบุญครับกับสภากาชาดไทยนะครับ ด้วยการดาวน์โหลด Line Sticker ครับ ชุด Chat and Charity แชทได้บุญแชร์ได้กุศลนะครับผมโดยภาพชุดนี้เนี่ยเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับเพียงชุดละ สามสิบ บาทเท่านั้นครับผมรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะบริจาคให้กับสภากาชาดไทยนะครับเพื่อเป็นการกุศลต่อไปครับ เพียงคุณโอนเงินครับมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ ชื่อบัญชีสภากาชาดไทย แชทได้บุญแชร์ได้กุศลนะครับผม จากนั้นเนี่ยส่งหลักฐานการโอนของคุณ พร้อม ไลน์ ไอ ดี ของคุณ หรือ ไลน์ ไอ ดี ของบุคคลที่คุณอยากจะส่งสติกเกอร์ให้เนี่ยมาที่ ไลน์ ของสภากาชาดไทย ไทย Red Cross แค่นี้คุณก็ได้สติกเกอร์ไปใช้แล้วครับ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำหน่ายเข็มละ สามร้อย บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สาม
ครั้งแรกในประเทศไทยที่ทุกคนจะมีโอกาสคัดเลือกสุดยอดครูไทยในระดับนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลสำหรับครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตศิษย์เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนครู และคุณูปการต่อวงการศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่